ครับโดยใช้ความร้อน หกสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ลักษณะก็คือเมื่อเราเข้าไปจี้ในหลอดลมนะฮะก็จะทำให้หลอดลมนั้นเนี่ยลดความไวเกินนะครับ หลอดลมที่เมื่อมีหืดรุนแรงมากเนี่ยนะครับ หลอดลมจะมีความหนาตัวมากนะฮะเครื่องนี้ก็จะช่วยทำให้ลดความหนาตัวของหลอดลมทำให้หลอดลมมีความไวเกินน้อยลง
ค่ะ อืม
แล้วก็หลอดลมนั้นก็ไม่หดตัวนะครับ เมื่อได้รับสิ่งกระตุ้นมากนะครับ อาการหืดกำเริบก็จะดีขึ้นครับ
อืมแนวทางในการรักษาแบบนี้คือมันช่วยแก้หรือว่าช่วยดูแลสุขภาพยังไงบ้างคะอาจารย์
คือมันจะทำให้คนไข้ที่มีหืดรุนแรงนะครับที่ใช้ยาแล้วยังไม่ดีขึ้นนะฮะได้รับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะ อืม
คืออาการหืดกำเริบหืดรุนแรงนั้นจะถูกจะควบคุมได้ง่ายขึ้น แล้วก็อาการหืดกำเริบจะลดลงครับ
อืม นั่นหมายถึงเป็นทางเลือกในการรักษาอีกรูปแบบหนึ่ง
ใช่ครับสำหรับคนไข้ที่หืดรุนแรงใช้ยาหลายตัวแล้วไม่ได้ผลนะฮะเราใช้การรักษานี้ช่วยทำให้เขาเนี่ยการรักษาหืดรุนแรงนั้นมันดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การใช้ยาของเขาเนี่ยไม่ต้องใช้ยาเยอะนะฮะแล้วก็ไม่ต้องมานอนโรงพยาบาลด้วยอาการหืดกำเริบบ่อยครับ
วันนี้โชคดีมากๆคุณผู้ชมคะอาจารย์แล้วก็ทีมแพทย์จะสาธิตให้ดูวิธีการใช้ด้วย
ครับ ครับการรักษานะครับก็อันดับแรกก็จะมีกล้อง
ค่ะ
ตรวจส่องหลอดลมนะครับซึ่งเป็นกล้องมาตรฐานนะฮะซึ่งเราจะใช้วิธีการใส่กล้องเข้าไปทางปากนะครับแล้วก็ลงไปถึงหลอดลมนะฮะ
อืม
เราจะใส่สายนี้เข้าไปในกล้องครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะส่งสายนี้เข้าไปในหลอดลมส่วนปลายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ช่วยก็จะกางสายออกนะครับเมื่อกางสายออกปุ๊บ
อ๋อ
ตรงปลายสายนี่เป็นโลหะผสมนิตินอลนะฮะซึ่งก็จะแนบชิดกับผนังหลอดลมนะฮะผู้ส่องกล้องก็จะ
ค่ะ
activate นะฮะความร้อน
ค่ะ
หกสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับเป็นเวลา สิบ วินาที
ค่ะ
นะฮะความร้อนอันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ generate ความร้อนโดยใช้พลังงานคลื่นเสียงนะครับแล้วก็ความร้อนนี้ก็จะเข้าไปลดขนาดลดการอักเสบของหลอดลมคนไข้โรคหืดครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยแต่คนไข้จะต้องมารับการรักษาสามครั้งนะครับนะฮะเราใช้รักษาในคนไข้ที่หืดรุนแรงมากๆนะครับซึ่งปัจจุบันเราได้ดำเนินการรักษามาประมาณสามสิบรายนะครับเราสามารถลดอัตรานอนโรงพยาบาลได้ประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็มาอัตรามาห้องฉุกเฉินได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปริมาณยาสเตียรอยด์ที่เขาต้องใช้ก็จะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นอย่างมากครับครับ
อืม สุดท้ายค่ะอยากจะให้อาจารย์ฝากไปยังประชาชนทั่วไปรวมถึงผู้ป่วยในการดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโรคตรงนี้อะค่ะ
ครับก็การดูแลสุขภาพของผู้ป่วยโรคหืดนะครับสิ่งสำคัญก็คือเรื่องหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นนะฮะเนื่องจากสิ่งกระตุ้นต่างๆเนี่ยจะทำให้ โรคหืดกำเริบได้ง่ายขึ้นนะครับ สิ่งกระตุ้นที่สำคัญในประเทศไทยนะครับ ได้แก่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะฮะ ซึ่งเพราะฉะนั้นผู้ป่วยโรคหืดควรจะหลีกเลี่ยงสิ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ ซึ่งจะทำได้โดยการใส่หน้ากากนะฮะ ในกรณีที่มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปริมาณมาก ให้ใส่หน้ากาก พี เอ็น เก้าสิบห้า ครับ อันที่สองก็คือการลดอาการติดเชื้อนะครับ โดยการมาพบแพทย์สม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ รวมถึงปอดป้องกันปอดอักเสบติดเชื้อนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็หมั่นออกกำลังกายนะครับ ผู้ป่วยโรคหืดสามารถออกกำลังกายได้เป็นปกตินะครับ การออกกำลังกายจะปรับเปลี่ยนภูมิคุ้มกันนะครับ ลดอาการหลอดลมไวเกิน และทำให้อาการหืดกำเริบลดลงครับ
โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย นับเป็นความสำเร็จแห่งที่ สาม ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยที่ประสบความสำเร็จในการรักษาผู้ป่วยโรคหืดขั้นรุนแรงด้วยวิธีนี้ จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการรักษาผู้ป่วยโรคหืดที่มีภาวะรุนแรง โดยไม่ต้องพ่นยา รับประทานยา และฉีดยาสเตียรอยด์ในปริมาณมากเหมือนเช่นเคย
ครบถ้วนเช่นเคยนะคะสำหรับสุขหยุดโรคของเราในวันนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมมาติดตามรายการของเราเป็นประจำเพราะสุขภาพดีไม่มีขายนะอยากได้เราต้องดูแลค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามตลอดครึ่งชั่วโมงเต็มค่ะ